สวัสดีครับวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมวันนี้มีเมื่อคืนมีฝนตกมาก็เลยมาดูแปลง มันแปลงเป็นแปลงขยายพันธุ์สายพันธุ์มันอิทธิ1เป็นสายพันธุ์ที่ ต้านโรคใบด่างนะครับผม แล้วก็จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ ปีนี้ ไปด้วยนะครับ ปี 2568 เป็นปีที่ข้าวเกิดดีที่สุดแล้วก็งามที่สุดนะครับเดี๋ยว หว่านรอบเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นค่อนข้างดินเอียดนะครับ พอได้น้ำเขาก็จะเขียวอย่างนี้เลยครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ แล้วก็แปลงด้านล่างก็ เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ทั่วทั้งแปลง แล้วก็มาดูครับมันเรา งอกงามไปกับพร้อมหญ้าแล้วนะครับผม ดินมีความร่วนซุยนะครับ หลังจากที่ปลูก ถั่วมา2 ปีนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ถั่วเขาเกิดอยู่นะครับ วันนี้พามาดูความงอกนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ท่อนพันธุ์เนี่ยเอามาเขาตัดไว้นานนะครับ ตัดไว้ไม่ต่ำกว่า2 เดือนได้นะครับ แต่เอามาปลูก จะมีความเกิดช้าแต่ว่า ก็เกิดนะครับ เกิดเกือบทุกท่อนพันธุ์นะครับ แต่ก็จะมีเกิดมา อยู่นะครับผม เนี่ย ก็จะเป็นการงอกจากด้านล่างส่วนใหญ่นะต้นที่เกิดช้า เพราะว่าด้านล่างมีความชื้นไง นี่ครับ เดี๋ยวต้องมากำจัดวัชพืช แล้วนะครับ มาดูอีกแปลงนี้เป็นไง แปลงเปิดหน้าดินใหม่ โอ้ไหนลมยังเกิด ตอนนั้นมีความแล้งมีความแห้งมากครับโซนนี้แต่ว่า ก็เกิดมาได้นะครับ นี่ ตอนนี้คิดว่าตายแล้วครับ แต่มีความเกิด งอกมาอยู่ครับผมนี่ ตอนนี้เดี๋ยวมาถอนดูนะครับ อ๋อ เกิดหรือเปล่าอ๋อกำลังแตกรากครับผมนี่ โอ้ดินถ้าตกมาแรงๆนี่มีโอกาสทรุดได้นะครับ นี่ครับ ก็มีความงอกอยู่นะครับผม รีบเกิดนะจะได้เอาไปขยายท่อนพันธุ์ นี่ครับเกิดอยู่นะครับ นี่หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วครับผม นี่ เดี๋ยวให้ดูลักษณะพันธุ์นะครับ ใบเขาบอกว่าจะคล้ายรูปหอกนะครับ ยอดมีสีเขียวอ่อน แล้วก็จะ มีขนที่ยอดนะครับ อ๋อ นี่ไงขนเหรอ นี่ครับ โดยสายตาผมเนี่ยสังเกตได้ว่า เดี๋ยวขอดูให้ทั่วๆก่อนว่าเขามีติดโรคใบด่างจริงหรือเปล่านะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยไม่มี ที่ ต้นไหนจะติดโรคใบด่างเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหน้าดินเปิดใหม่นะที่ผม เขาก็จะมีความเขียว ไม่มีนะครับโอ้แต่โซนนี้ ยังไม่เกิดนะครับยังไม่มีท่าทีที่ว่าจะเกิด นี่แต่ว่ากำลังแตกยอด เล็กๆนะครับ แต่แปลงนี้เกิดแล้วครับ นี่ครับ ดินเก่าจะมีความเกิดดีกว่าดินที่ว่าเปิดใหม่นะครับผม แต่จะอยู่ที่ค่า pH หรือเปล่าเดี๋ยวยังไม่ได้มาวัดค่า pH เลย นะครับ โดยรวมแล้วไม่มีติดโรคใบด่างนะครับผม คือสายพันธุ์เนี่ยที่ไปอ่านจากข้อมูล งานวิจัยหรือว่าข้อมูลทางศูนย์ พัฒนามัน เขาบอกว่า มีโอกาสติดน้อยมากนะครับ ประมาณ 1.4% ประมาณนี้นะครับ ให้ผลผลิตอยู่ที่อิทธิ1นะให้ผลผลิตสูงสุดอยู่ที่ 4.2 ตัน ต่อไร่ แล้วก็แป้งเฉลี่ยอยู่ที่ 25 24 ถึง 25% นะประมาณนี้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆ การดูแลบำรุงรักษา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้